ได้ยินแต่เขาว่านะครับว่า ปลูกต้นทองหลางน้ำแล้วจะปลูกทุเรียนรอดนะครับ เพราะว่าต้นทองหลางน้ำมันจะช่วยกักเก็บความชื้นนะครับ แล้วก็ตรึงไนโตรเจนไว้ที่รากนะครับ แล้วเวลาเอาทุเรียนมาปลูกมันจะได้กิน ดูดกินตามรากของมันนะครับ นี่ครับ ผมลองดูครับนี่ครับ ผมปลูก มาน่าจะประมาณ ปลูกพฤศจิกาหรือธันวานะครับ ผมก็ลืมแล้วนะ หลายเดือนแล้วครับนี่ไม่ตายครับ ทีแรกก็คิดว่าจะไม่รอดนะครับ ผมซื้อมา3ต้น 2ต้นก่อนหน้านี้เนี่ยปลูกไม่ได้ปลูกกับต้นทองหลางน้ำนะครับ ตุยเรียบร้อยไปแล้วครับ เหลือต้นนี้ที่อยู่ใกล้ต้นทองหลางน้ำนะครับ ไม่ตุยครับดูครับ ก็รู้สึกว่ามัน จะมีมูลความจริงอยู่นะครับ รู้สึกว่ามันเป็นไปได้นะ ทั้งที่ผมไม่ได้ใส่เคมีเลยนะครับนี่ ดูแลธรรมดาครับ ดูแลเหมือน ดูแลต้นไม้ทั่วไปครับ ไม่ได้ใส่เคมีครับ ก็รู้สึกว่ามัน จะรอดนะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้กินลูกหรือเปล่าไม่รู้นะคอยดูกันต่อไปครับ